ครับอันนี้ก็เป็น อี พี สี่ นะครับสวัสดีครับก็อยู่กับพี่ชวลิตรถบ้านที่บ้านไผ่เหมือนเดิมนะก็พามาดูนี่คันแรกโตโยต้าคันที่สองสตาร์ด้า
ตาด้าทูโทน
นี่ two-tone
สองสี
สองสีก็คือหายากหมดเลยก็เราเช็คระบบไฟให้หมดแล้วเรียบร้อยนี่ทุกคัน
สีนานๆมันจะมาทีนึงนะ
ติดเรียบร้อยเอาคันไหนก่อนดีอ่ะคันนี้ก่อนนะอ่ะโอเค
นี่ตัวนี้ดูเลยครับ เจ็ดเลยตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเลยไหม
ได้เลยครับ
อ่า ห้องเครื่องก่อนเลยนะเพื่อน
เครื่องที่ใส่ฟิล์มเลยครับ
แล้วก็ดับดับเครื่องดับเครื่องได้เลยครับ
พวงมาลัยเบา power
อืม อ่ะคันนี้ด้วยคันนี้ด้วย คันนี้ก็ติดนะทุกคนติดครบเพราะว่ามันเหม็นควันนะเพื่อนเรามันอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะเหม็นควันหน่อยก็เป็น เครื่อง common rail แล้วเรียบร้อย ดี โฟร์ ดี ก็สบายหน่อยประหยัดน้ำมันเพราะว่าเป็นเครื่อง common rail
อ๋อมันเร็ว นะ
common rail แล้วเรียบร้อย ส่วนคันนี้น่าจะยังไม่ common rail
ยังฮะแต่ว่าเป็นเครื่อง
อ่า
ประหยัดน้ำมันอยู่เลย
อ่าดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่า ก็ ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยบอกราคาอ่าประมาณนี้นะ
โอ้โหเครื่องใหญ่ด้วย
เอาปีรถไปก่อนดีกว่าปีรถแยบๆไปก่อนปีรถเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ปีสี่เจ็ดครับผม
ปีสี่สิบเจ็ด
เหมือนกันเลยฮะตัวนั้นก็สี่เจ็ด
เท่ากันสี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือกลางเก่ากลางใหม่
ใช่ครับ
อ่า ดูแลรักษาง่าย
คานหน้าเขาเดิมๆเลย
นี่ดู
โม่นงโม่น้ำเขา
คานหน้านะสวยๆใสๆ
เออแล้วเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ
หม้อน้ำเดิมจัดเครื่องเครื่องแห้งๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้นะเมื่อกี้ก็สตาร์ทแล้วเรียบร้อยนิ่งๆเลยไม่มีเสียงปกตินะ แก้มคงแก้มข้างโอเคผ่าน
ใสเลย เยี่ยมเลย
ตัวนี้เดิมๆเลยนะเดิมๆโรงงานเลย
ใช่ครับคานเดิม
อืม โอเคโครงสร้างสวยสีสัน
สีสันก็
โดยรวมๆผ่านเลยไม่มีอะไรร่องรอย เห็นไหมได้ล้อแม็กได้ล้อแม็กด้วย
ภายใน ภายในสวยงาม
นี่ภายในนะเพื่อนๆแผงประตูสวยเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะกระจกไฟฟ้าให้
เออตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้า
แล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed พวงมาลัย power นะครับแล้วก็แอร์เย็นแล้วก็ซีดีได้หนึ่งแผ่น ก็อย่างที่บอกมันเปิด cab ไม่ได้
เออเปิดไม่ได้
แค่นั้นเอง ตัวนี้
แต่ว่าสีสันโดยรวมก็โอเคนะ
อืมแต่สีสันมันโอเคผ่านเลยนะ
สีสันของเขาใช้ได้เลย
อืม
นิ่มๆเลย
มันออกแนวแบบ
เออเนียนๆเลยอ่ะตัวเนี้ย
ยุคคล้ายๆยุคเก้าสิบน่ะ
เออเนี่ย
เนี่ย
แต่ทรงก็ยังไม่ ไม่
อืม
ยังไปได้อยู่นะทรงยังนำแฟชั่นอยู่นะทรงนี้
ทรงมันได้ทรงมันได้ เจ้าของเจ้าของเดิมเขาก็ถือว่าดูแลดีนะในระดับหนึ่งได้ล้อแม็กได้ยางโอเคอ่ะ
เออ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่าสมัยก่อนนะสตาร์ด้านี่โคตรแข็งนะเนี่ย
ที่สำคัญ อือฮึ อืม
ถือว่าแข็งมากนะแต่ก่อน
แข็งทนเลยนะ
อ่าทนอึดทนพวกนี้
ที่สำคัญเนี่ยไม่มีรอยเจาะเลยนะในพื้นปุกบะเดิม
เออใช่ใช่แม็กไลเนอร์ของเขาดีๆเลยเนี่ยเนียนๆเลยเออ
นี่ อืม แม็กเดิมๆแม็กไลเนอร์เดิมๆนะ
แล้วก็ในร่องในร่องก็ไม่มีอะไรบรรทุกด้วยดูแล้วเออรถไม่ใช่รถบรรทุกหนักแน่นอน
อืมอืม ใช่แล้วก็เนี่ยทรงเขาเป็นอย่างนี้เลยไม่ไม่ต้องถามหากันชนนะทรงสมัยก่อน
อ่า
อ่าเนี่ยทรงนี้มันต้องอย่างนี้เลย
อ่าถ้าใส่แล้วจะไม่สวยเลย
เนี่ย ใส่แล้วมันจะทรงเขาจะเพี้ยนไปเลยเนี่ยนะนี่ทรง
อ่าเป็นเด๋อเด๋อเด๋เด๋ยังไงไม่รู้ เออ
ทรงยุคนั้นนะ สมัยนู้นนะถือว่าสวยมากเลยนะ
ใช่ถ้าเรารับมาก็คือไม่ต้องมีกันชนหลัง
ปีเท่าไหร่นะพี่อีกรอบหนึ่งปี
ปีสี่เจ็ด
ปีสี่สิบเจ็ดนะ
พวงมาลัย power
พวงมาลัย power อ่าดูฝั่งนี้นะ
ครับผม
ราคามาเลยดีกว่าพี่ราคา
แสนเจ็ดหมื่นบาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท มัดรวมมาคู่นี้นะ คู่นี้แสนเจ็ดราคาที่จะลดครับพี่
คู่นี้ แสนเจ็ด ก็ลดไปคันละสองหมื่นบาท
ลดไปเลยคันละสองหมื่นก็เหลือ
เหลือคันละแสนห้า
เหลือแสนห้า
ครับผมแต่
ถ้าถ้าสองคันก็สามแสน
ก็สามแสนบาทคู่นี้เอาไปเลยสามแสน
ก็คือมัดไปรวย มัดรวมไปเลยสามแสน
มัดรวมเลย
โอ้โห มีราคาตัดพ่อค้าไหมเนี่ย <laughs> พิเศษแล้วนะเนี่ยเนี่ยเราก็
อันนี้พิเศษแล้วไง อ่า ราคาก็เป็นราคานี้เลย
ได้มาอย่างดีนะเพื่อน เบาะก็ถือว่าเดิมๆเนี่ยแบบเบาะเขาสวยมากไม่มีร่องรอยการแบบ รอยยับรอยย่นรอยฉีกขาดเลยนะ โอ้โหสวยเลยอ่ะ
เออยังใช้ได้เลย
โอ้สวยว่ะ
สีสันของเขานะสีแบบดูดีอ่ะ
อืม สีเดิมหลังคงหลังคาแบบไม่มี
เออไม่มี คนแต่ว่าหลังคาโคตรแข็งเลยนะ
อืมแผงประตูนี่ครบ
พวกรุ่นนี้แข็งมาก
ที่สำคัญมันเป็น ไฟฟ้าด้วยนะ
คิดว่าตัวนี้เป็นโครงสร้าง จี โอ เอ สมัยอดีต
สมัยสมัยนี่น่าจะเป็น
แรก
จี โอ เอ นะ
เอ่อ จี โอเอ
ไทยอ่าจี
ตัวนี้ตัวนี้จีโอเอ
โอเอ คันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันพวกพวกนี้เนี่ยปีเดียวกัน
อ่าตัวคล้ายๆกัน ในที่ยุคสมัยนั้นนะนะ
ในยุคนั้น จี โอเอ หมดเลยตอนนี้
อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบละ
ครับผม
เนี่ยว่าใครจะชอบแบบไหน
ครับผม
ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวคนนี้เขาจะน้อยใจ มาดูคันนี้บ้าง
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นไทเกอร์
ดูฝากระโปรงกันไหม
ดี โฟร์ดี
ดูภายใต้ฝากระโปรงนะครับ ก็คือ ดูโครงสร้าง ดูเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ก็เหลือช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ยบอกไม่ได้นะ เพื่อนๆต้องมาทดลองขับเอง ก็อย่างที่บอกไปนะ รถมือสองก็ อ่า เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
ตัวนี้เป็นเบาะหนังด้วย
อ่า ประมาณนี้
จบไฟฟ้าเหมือนกัน
นี่
แล้วมีฝาครอบขาวด้วยตัวนี้
เครื่องนี้ก็จะได้เป็นสัญลักษณ์ ดี โฟร์ ดี แล้วเรียบร้อย
อ่ามีมีฝาครอบเครื่อง
ถ้า ถ้าอยาก เอ็น เอ คันนู้นไม่น่ามีเทอร์โบ ปั๊มสายอยู่
เอ่อ
อันเนี้ยอยากแรงมาคันนี้เลย มีเทอร์โบ
แรง
นี่
แรงจัดเลยตัวนี้
แรงตั้งแต่รอบต้น
ใช่ครับ
มาคันนี้เลย
อ่า
เนี่ยโครงสร้างเดิมนะ
นี้เป็นเติม
โครงสร้างตัวเลขเดิมเลย
เติมหมดเลย
อืม เพจเพิดอยู่ครบนะ
เนี่ยใครมองหารถที่ราคาแสนกลางๆเนี่ย
อืม
ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องอะไรเนี่ยหมายถึงว่าสดๆไปเลยเนี่ยมาได้เลย
อืม เงินสดไปเลยแสนห้า
อ่าสบายๆไม่มีดอกเบี้ยด้วยซื้อสดไปแสนกว่าบาท
ได้เท่านี้เลย อืม ใช่
อ่า
พร้อมทำมาหากิน
ทำมาหากิน
อืม
ไม่มีภาระผูกพันโอ้ยสบายเลยตัวนี้ถ้าได้ไปสองคันเนี้ยได้ไป
อืม โดย
ใช้ยาวๆเลย
โดยส่วนตัวผมก็ชอบทั้งสองคันนะ
เออผมบอกว่า
อันนั้นก็ทรงเตี้ยแป๊กนะ แต่คันนี้มันจะออกแนวแบบ
อ่า
วี ไอ พี หน่อยหรูหรา
ครับผมตัวนี้ก็จะดูดีดูคลาสสิก
มันจะแบบเออ ดูดีอ่ะ ดูดี ดูดี ชอบ ชอบ
ยิ่งถ้าติดฟิล์มมืดหน่อยนะยิ่งยิ่งยิ่งเท่นะ
หน้ามันหล่อเลย เออดูดูตรงฟิล์มเพราะว่าฟิล์มเจ้าของเดิมเป็นประหลอด
เออถ้าฟิล์มมืดเข้าไป อ่า
ฟิล์มเขาจะเป็นแบบออกแนวแบบประหลอดประหลอดมานะ
ประหลอดนี้จะไม่เป็นไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่นะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นดำนี้จะดูแบบ
อืม อ่ะโอเค
โดดเด่นเลย
อ่ะคันนี้ต่อ คันนี้ก็ประหลอดเหมือนกัน
อ่า
น่าจะเป็นยุคเขามั้งที่ประหลอดตอนนั้นกำลังฮิตมั้ง
ไม่ประหลอดก็คิดว่า เพราะแสงไง
อืมแต่เดือดร้อนคนขับรถตามอ่ะสะท้อนชิบเป๋งเลย
ใช้ สะท้อนหมายถึงว่าแสง ยู วี ไงแสงแดดก็คือไม่
โอ้สมัยนู้นนะสี่สิบกว่าก็มี
อ่า ไม่เข้า
ไฟฟ้าแล้วนะนี่ มีไฟฟ้าแต่มันยังเปิดแคปไม่ได้เจ้าของเดิมก็ให้หุ้มเบาะหนังมาละเรียบร้อย เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีย่นเลยนะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะ
หอมใช้เลยตัวนี้
อืมแล้วก็เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะครับแล้วก็วิทยุ ซี ดี ได้นะครับ
เดิมเลย
ผ้าหลังคงหลังคาก็ถือว่าโอเคนะสีสันโดยรวมผ่านเลยนะ ได้ แม็กไลเนอร์มา ได้ล้อแม็กด้วยเป็น
นี่บ่อหนังเลยนะคันนี้
แม็กห้ารูร้อยถ่ายแล้วพี่เป็นเบาะหนังด้วยนะ ก็เหมือนเดิมทรงยุคนั้นน่ะต้องไม่มีกันชนจะสวย
ครับผม
เนี่ย เห็นไหมกันชนไม่มีแบบจะลงตัว แต่ก็คือไม่ต้องห่วงนะต่อทะเบียนได้โอนได้ทั่วประเทศ
โอเค
อ่าเพราะว่ามันเป็นยุคนั้นนะนะ นี่ ฝาน้ำมันนะมีครบนะ
สวยเลย
นี่อ่า โครงสร้างนี่ จี โอ เอโครงสร้างนิรภัยสมัยนู้นนะ
เออ
อ่าดูฝั่งนี้นะนี่ แผงประตูนะเพื่อนๆเดิมเลยแห้งๆเลย
อืม
นี่
เดิมจุดเจ็ดเลย
อืมอืมอืม
เนียนเลย
ก็โอเคผ่านผ่านผ่าน สวยสวยสีสันโดยรวมผ่านเลย
ครับผม
อืม ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ขัดไฟหน้า
เออ
นี่
เออหายไปหน้าหน่อย
ขัดไฟหน้าอย่างเดียวนอกนั้นไม่มีอะไร
เออเปลี่ยนเลยนะเออ
ไม่มีที่ตินอกนั้นไม่มีที่ติละเรียบร้อย ทั้งสองคันเลยสวยแบบ สวยจัดเลยเห็นไหมทั้งสองคันเลย
มีเงินแสนกว่าบาทได้ขับรถแล้ว
ประมาณนี้ อืมกันแดดกันฝนกันลมกันฝุ่น
เออ ครับผม
แล้วก็ไปจอดที่ไหนก็คือไม่ต้องห่วงมันเยอะเนี่ยไปจอดก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าล่าสุดที่
อืม
เป็นข่าวก็คือดังมาก จอดไว้ไม่ถึงสิบห้านาทีพี่ดูกล้องวงจรปิด
อืม
ทั้งกันชนหน้าไฟหน้าฝาท้ายไฟท้าย
อืม อืม
ดีแม็กหาย
โอ้โห
ระยองเอากันขนาดนั้นเลย
เอากันชนเลยอะ
โอ้โหเอายันกันชนเลยอะ เดือดจัดจริงๆนะเพื่อนๆอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่เขาสรุปเบอร์หน่อยใครสนใจเจ้าสองคันนี้เลยครับพี่
ศูนย์แปดสามครับผม
ศูนย์ แปด สาม
สามสี่หนึ่ง
สาม สี่ หนึ่ง
ศูนย์สามห้าหนึ่ง
ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ทั้ง ไอ ดี ไลน์ ทั้งเบอร์โทรแอดมาคุยกันก่อนได้เบอร์นี้เลย
ได้ครับผม เบอร์นี้เลยครับ
ก็ติดต่อพี่ชาวลิตรถบ้านได้เลยโอเคคลิปนี้อยู่ที่บ้านไผ่นะเพื่อนโอเคคลิปนี้ไงก็ขอบคุณพี่ชาวลิตครับขอบคุณครับนี่สวยสวยทั้งสองคันเลย
ชาวลิตรถบ้านครับผมบ้านไผ่ ครับผม อ้าว